หางจระเข้นี่มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ คุณค่า มีประโยชน์หลายอย่าง หางจระเข้นี่มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ คุณค่า มีประโยชน์หลายอย่าง ปลูกไว้เยอะมากเลยครับเห็นไหมพริก สวยงามเลย กำลังเป็นลูกออกดอกก็เข็ม สุดยอดเลย ดอกเข็มสวยงามจริงๆนะครับ ก็มี มีกะเพราขึ้นมาด้วยโอ้ ครบจบในที่เดียวเลยทั้งพริกทั้งกะเพรา ทั้งสีขาวสีม่วง เต็มไปหมดนะครับ ลูกยอกำลังเป็นลูก ลูกยอก็มีประโยชน์หลายอย่างเอาไป ตำกินก็ได้ ส่วนใบเนี่ย ว่านหางจระเข้ โอ้สวยงามมากนะครับ บ้าน ทั้งสีขาวสีม่วง เต็มไปหมดนะครับ ลูกยอกำลังเป็นลูก ลูกยอก็มีประโยชน์หลายอย่างเอาไป ตำกินก็ได้ส่วนใบเนี่ย มีหอม เขาเรียกว่าหอมบัว บ้านผมเรียกหอมบัวนะ เออครับปลูกไว้ครบเลยนะนี่เป็นพืชผักสวนครัวไปเลย มีหอม เขาเรียกว่าหอมบัว บ้านผมเรียกหอมบัวนะ เออครับปลูกไว้ครบเลยนะนี่เป็นพืชผักสวนครัวไปเลย หางจระเข้นี่มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ คุณค่า มีประโยชน์หลายอย่าง ปลูกไว้อุไร ทองอุไร โอ้นี่สวยงามมากเลยนี่ก็ว่าน ทองอุไร ทองอุไร โอ้นี่สวยงามมากเลยนี่ก็ว่าน มีหอม เขาเรียกว่าหอมบัว บ้านผมเรียกหอมบัวนะ มาดู มุมนี้จะเป็นต้น มะม่วงหาวมะนาวโห ก็มีมี มีกะเพราขึ้นมาด้วยโอ้ ครบจบในที่เดียวเลยทั้งพริกทั้งกะเพรา เยอะมากเลยครับเห็นไหมพริก สวยงามเลย กำลังเป็นลูกออกดอกก็ เออครับปลูกไว้ครบเลยนะนี่เป็นพืชผักสวนครัวไปเลย แล้วตามกระถางเขาจะปลูก มะเขือ แล้วก็มะละกอ ไว้ในกระถางว่านหางจระเข้ โอ้สวยงามมากนะครับ บ้าน แล้วตามกระถางเขาจะปลูก มะเขือ แล้วก็มะละกอ ไว้ในกระถางของอุไร ของอุไร โอ้นี่สวยงามมากเลยนี่ก็ว่าน แล้วตามกระถางเขาจะปลูก มะเขือ แล้วก็มะละกอ ไว้ในกระถางก็มี มีกะเพราขึ้นมาด้วยโอ้ ครบจบในที่เดียวเลยทั้งพริกทั้งกะเพรา โอ้มาดูพริก นี่พริกมี มีกะเพราขึ้นมาด้วยโอ้ ครบจบในที่เดียวเลยทั้งพริกทั้งกะเพรา ของอุไร ของอุไร โอ้นี่สวยงามมากเลยนี่ก็ว่าน นี่เลย สวยงามมากๆส่วนมุมนี้เป็นดอกเยอะมากเลยครับเห็นไหมพริก สวยงามเลย กำลังเป็นลูกออกดอกก็ ดอกไม้แต่ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะครับนี่ขึ้นตามธรรมชาติ อย่างสวยงามครับ ทำเป็น พื้นที่ให้เกิดลูกอยู่นะครับ ส่วนนี้จะเป็นมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ นี่ มุมนี้ก็จะเป็น ลูกยอกำลังเป็นลูก ลูกยอก็มีประโยชน์หลายอย่างเอาไป ตำกินก็ได้ส่วนใบเนี่ย มะม่วงหาวมะนาวโห ฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกไม้ทองว่านหางจระเข้ โอ้สวยงามมากนะครับ บ้านว่านหางจระเข้ โอ้สวยงามมากนะครับ บ้านเยอะมากเลยครับเห็นไหมพริก สวยงามเลย กำลังเป็นลูกออกดอก มาดู มุมนี้นะจะเป็นต้น มะม่วงหาวมะนาวโห ก็มีของอุไร ของอุไร โอ้นี่สวยงามมากเลยนี่ก็ว่าน ก็มี มีกะเพราขึ้นมาด้วยโอ้ ครบจบในที่เดียวเลยทั้งพริกทั้งกะเพรา ทั้งสีขาวสีม่วง เต็มไปหมดนะครับ เออครับปลูกไว้ครบเลยนะนี่เป็นพืชผักสวนครัวไปเลย ทั้งสีขาวสีม่วง เต็มไปหมดนะครับ ลูกยอกำลังเป็นลูก ลูกยอก็มีประโยชน์หลายอย่างเอาไป ตำกินก็ได้ส่วนใบเนี่ย เอา นี่เลย สวยงามมากๆส่วนมุมนี้เป็นดอก นี่เลย สวยงามมากๆ ส่วนมุมนี้เป็นดอกจระเข้นี่มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ คุณค่า มีประโยชน์หลายอย่าง ปลูกไว้ ปลูกไว้ครบเลยนะนี่เป็นพืชผักสวนครัวไปเลย มะม่วงหาวมะนาวโห ฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกไม้ทอง มะม่วงหาวมะนาวโห ฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกไม้ทอง มะม่วงหาวมะนาวโห ฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกไม้ทอง นี่เลย สวยงามมากๆ ส่วนมุมนี้เป็นดอกอุไร ดอกทองอุไร โอ้นี่สวยงามมากเลยนี่ก็ว่าน เข็ม สุดยอดเลย ดอกเข็มสวยงามจริงๆนะครับ โอ้มาดูพริก นี่พริกเยอะมากเลยครับเห็นไหมพริก สวยงามเลย โอ้ กำลังเป็นลูกออกดอกว่านหางจระเข้ โอ้สวยงามมากนะครับ บ้าน เออ ปลูกไว้ครบเลยนะนี่เป็นพืชผักสวนครัวไปเลย นี่เลย สวยงามมากๆ ส่วนมุมนี้เป็นดอกไปทำหมก นะครับทำหมกห่อหมกได้ ห่อหมกใบยอ สวย สวยมากเลย ดูกิ่งก้าน ก้านเขา สุดยอดเลย พริกทองอุไร ทองอุไร โอ้นี่สวยงามมากเลยในกระว่าน หางจระเข้นี่มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ คุณค่า มีประโยชน์หลายอย่าง ปลูกไว้ มีหอม เขาเรียกว่าหอมบัว บ้านผมเรียกหอมบัวนะทองอุไร ทองอุไร โอ้นี่สวยงามมากเลยในกระว่าน นี่ไว้ใน ท่อเขาเรียกว่าท่อ เป็นบล็อกท่อ ปลูกไว้ มีดอกไม้แต่ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะครับนี่ขึ้นตามธรรมชาติ อย่างสวยงามครับ ทำเป็น พื้นที่ให้เกิด มาดู มุมนี้นะจะเป็นต้น มะม่วงหาวมะนาวโห่ ก็มีเยอะมากเลยครับเห็นไหมพริก สวยงามเลย โอ้